มึง เราไปปรึกษาหมอในการเลิกสูบไหมวะ
ไปกัน
เออได้
สวัสดีครับคุณหมอ
วะอะลัยกุมสลามค่ะ มีอะไรคะเชิญนั่งก่อนได้เลยค่ะ
นี่ค่ะคุณหมอประวัติคนไข้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ คนไข้มีอะไรหรือเปล่าคะ
พอดีว่าจะมาปรึกษาในเรื่องของการเลิกสูบบุหรี่ครับ
อ๋อ ถ้าคนไข้อยากเลิกสูบบุหรี่เนี่ยมันก็ไม่ยากหรอกค่ะ แต่ว่ามันต้องใช้เวลาหน่อยที่หมอก็มีนวัตกรรมใหม่นะคะ ที่คนในหมู่บ้านอะทำกันเองก็คือจะเป็นลูกอมก้านพลู ลูกอมเนี่ยจะช่วยในการลดการอยากสูบบุหรี่มากขึ้น ก็คือจะทำให้เราลดลงค่ะ แล้วตอนนี้คนไข้สูบบุหรี่ม้วนเดียวกันไหมคะ
ก็มีบ้างครับคุณหมอ
อ๋อค่ะ แต่ว่าตอนเนี้ยมันมีสถานการณ์โควิดแพร่ระบาดอยู่นะคะ หมออยากให้คนไข้อะเลิกสูบม้วนเดียวกันก่อน เพราะว่าโควิดช่วงเนี้ยถ้าสูบม้วนเดียวกันอะอาจจะทำให้ติดเชื้อได้นะคะ อยากให้แต่ถ้าจะให้ดีอะเลิกสูบไปเลยน่าจะดีกว่านะคะ